กลยุทธ์รีแบรนด์ Santa Fe Steak สู่ Happy Steak ดิ้นหนีตายหรือคายตะขาบ หากเราเทียบสงครามสุกี้ที่มีน้องใหม่อย่างสุกี้ตี๋น้อย ท้าชนและกินส่วนแบ่งตลาดไปเรื่อยๆจาก เอ็ม เค สุกี้ที่จำเป็นต้องปั้นแบรนด์ใหม่โบนัสสุกี้ขึ้นมาชนโดยเฉพาะก็ไม่ต่างอะไรจากสงครามสเต็กที่มีน้องใหม่อย่าง Eat เอ็ม อาร์ ท้าชนและกินส่วนแบ่งตลาดจาก Santa Fe Steak แต่แทนที่ Santa Fe Steak นั้นจะเลือกกลยุทธ์ปั้นแบรนด์ใหม่เข้าสู้หรือ Fighting Brand เหมือนที่ เอ็ม เค สุกี้ทำแต่กลับเลือกทางที่ต่างออกไปน่าคิดนะครับว่าการรีแบรนด์จาก Santa Fe Steak ไปสู่ Happy Steak นั้นหวังผลอนาคตโดยตั้งเป้าเป็นเจ้าตลาดร้านสเต็กในห้างหรือเพียงแค่โยนหินถามทางให้แบรนด์ดูอ่อนวัยเจาะกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่มากขึ้นเท่านั้นผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ร้าน Santa Fe Steak หรือคนรุ่นเก่ามักเรียกร้านสเต็กรถไฟมีอายุครบ ยี่สิบสอง ปีเต็มและถ้าถามคนรุ่น Gen X ที่มีอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีว่าคิดเห็นอย่างไรอาจได้รับคำตอบไม่ชัดเจนในเรื่องต่างๆนะครับเช่นเรื่องที่ว่า Top of Mind เวลาไปเดินห้างอยากกินสเต็กจะนึกถึงแบรนด์ไหนเป็นอันดับแรกในขณะเดียวกันถ้าถามคน Gen Y ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ ปีรู้แค่ว่ามีพนักงานสั่นระฆังหน้าร้านส่วนคน Gen Z หรือ Gen Z ที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ปีนั้นหลายคนอาจมองว่าแบรนด์นี้มันเอาไปแล้วแม้วันนี้ Santa Fe Steak ร้านสเต็กคนไทยในห้างที่มีหน้าร้านกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สาขาทั่วไทยไม่ปรับตัวนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าถ้าไม่เจ๊งก็จบเท่านั้นรายงานจาก Mordor Intelligence ระบุว่ามูลค่าตลาด Food Service ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเทียบเป็นเงินบาทอ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐประมาณ สามสิบห้า บาทนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านบาทสอดคล้องกับรายงานอื่นจาก Scott International ยืนยันตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับส่วนมูลค่าตลาดร้านสเต็กในไทยนั้นอยู่ที่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทจุดเริ่มต้น Santa Fe Steak ร้านสเต็กจากนายธนาคาร Santa Fe Steak นั้นมีจุดเริ่มต้นจากร้านอาหารครัวไทยโดยคุณสุรชัยชาญอนุเดชที่มีชีวิตการทำงานเริ่มจากสายงานในธนาคารแม้เงินเดือนนั้นจะไม่สูงมากนักนะครับแต่เขามองเห็นโอกาสในการเติบโตด้านอื่นๆจึงตัดสินใจลาออกเพื่อเข้าสู่วงการร้านอาหารโดยเริ่มต้นที่ร้าน เอส แอนด์ พี เพื่อเรียนรู้ระบบการจัดการร้านอาหารอย่างจริงจังหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากพอคุณสุรชัยจึงเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองโดยเปิดร้านอาหารไทยในชื่อครัวไทยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลพญาไททำให้สามารถเปิดร้านได้ด้วยทุนต่ำและคืนทุนได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามการขยายธุรกิจที่เร็วเกินไปโดยที่ระบบหลังบ้านนั้นยังไม่แข็งแรงพอกลายเป็นจุดอ่อนหลักที่ทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับโดยเฉพาะปัญหาหนี้สินสะสมสูงถึง เก้ ก้าสิบสอง ล้านบาท ปัญหาการบริหารสาขาและต้นทุน รวมถึงกระแสเงินสดติดลบ สุดท้ายครัวไทยต้องปิดกิจการลง กลายเป็นวิกฤตหนักที่สุดในชีวิต แม้จะล้มเหลวจากครัวไทย แต่คุณสุรชัยไม่ยอมแพ้นะครับ เขานำบทเรียนและความล้มเหลวนั้นมาวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และใช้เป็นแนวทางในการสร้างแบรนด์ใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขาเปิดร้านสเต็กในชื่อ Santa Fe Steak ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ โดยวางตำแหน่งแบรนด์กึ่งกลางระหว่างสเต็กโรงแรมกับสเต็กรถเข็นริมทาง ถือเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจ คือราคานั้นจับต้องได้ คุณภาพดี บริการระดับกลางถึงพรีเมียม กลยุทธ์นี้ช่วย Santa Fe Steak นั้นเติบโตอย่างรวดเร็วและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมต้องตั้งชื่อ Santa Fe Steak คุณสุรชัยกล่าวว่าคำว่า Santa Fe ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองในรัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีเอกลักษณ์ในฐานะเมืองคาวบอยเก่า มีประวัติศาสตร์ของการลำเลียงวัวด้วยรถไฟ ซึ่งเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญในอดีต แนวคิดนี้ถูกถ่ายทอดผ่านภาพลักษณ์ของแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นโลโก้รูปขบวนรถไฟ การตกแต่งร้านสไตล์ตะวันตก และเมนูอาหารที่เน้นความเป็นสเต็กคาวบอย การเติบโตและความสำเร็จของ Santa Fe Steak หลังจากเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ด้วยแนวคิดสเต็กคุณภาพราคาจับต้องได้ ภายในเวลาไม่นาน Santa Fe Steak ก็กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ร้านสเต็กที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นจาก เก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ไปเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้รวมพุ่งแตะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท พร้อมกำไรสุทธิที่เติบโตต่อเนื่อง ความสำเร็จของ Santa Fe นั้นมาจากหลายปัจจัยนะครับ เช่น การขยายสาขาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะทำเลในห้างสรรพสินค้า การควบคุมคุณภาพและมาตรฐานอาหารอย่างเข้มงวด การสื่อสารแบรนด์ที่โดดเด่นและเน้นเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ในช่วงนั้นนะครับ Santa Fe ถือเป็นคู่แข่งสำคัญของ Jeffers Steak ในทำเลห้างสรรพสินค้า โดยเฉพาะภาพรวมร้านสเต็กในประเทศไทยในตอนนั้นมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยสัดส่วน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากเชนร้านสเต็กในห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งมีผู้เล่นหลักๆ ได้แก่ Sizzler Santa Fe Steak และ Jeffers Steak Santa Fe Steak มั่นคง แข็งแรง บุกตลาดต่างประเทศทันที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Santa Fe Steak เริ่มขยายตลาดสู่ต่างประเทศนะครับ โดยเริ่มต้นที่ประเทศกัมพูชา ผ่านการให้สิทธิ์ Franchise และเปิดสาขาแรกที่กรุงพนมเปญ นับเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายตลาดในต่างประเทศของแบรนด์สัญชาติไทยในเวทีโลก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มสิงห์หรือสิงห์คอร์ปอเรชั่นได้เข้ามาถือหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท เค ที Restaurant หรือ เค ที อาร์ เจ้าของแบรนด์ Santa Fe Steak ผ่านบริษัทในเครือคือ Food Factors ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยในเวลานั้นร้าน Santa Fe Steak มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศ จุดเริ่มต้นของ Santa Fe Easy เพื่อตอบโจทย์ตลาดอาหารที่เปลี่ยนไปและพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ Food Factor และ เค ที อาร์ นั้นจึงได้พัฒนาโมเดลร้านอาหารรูปแบบใหม่ภายใต้ชื่อ Santa Fe Easy โดยมีแนวคิดหลักคือเร็วให้บริการในรูปแบบของ คิว เอส อาร์ Quick Service Restaurant ง่าย ลูกค้าบริการตัวเองได้หรือ Self Service คุ้มค่า ราคาเข้าถึงง่ายแต่ยังคงคุณภาพและรสชาติแบบ Santa Fe Steak ทำเลเปิดร้าน Santa Fe Easy นั้นมุ่งเน้นเปิดสาขาในทำเลที่เข้าถึงง่ายนะครับ เช่น ศูนย์การค้าขนาดเล็ก community mall อาคารสำนักงาน และปั๊มน้ำมัน โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือ คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ทันใจ และมีไลฟ์สไตล์เร่งรีบ Santa Fe Steak รีแบรนด์สู่ Santa Fe Happy Steak
Santa Fe Happy Steak ยังอยู่ภายใต้บริษัท เค ที Restaurant จำกัด ในเครือบริษัท เอฟ เอ บี Food Holding จำกัด หรือ เอฟ เอ บี ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสามพันธมิตรที่มีความหลงใหลในธุรกิจอาหารได้แก่ F Food Factor บริษัท Food Factor จำกัดในเครือบุญรอด ผู้ถือหุ้นในบริษัท เค ที Restaurant จำกัด เจ้าของแบรนด์ Santa Fe Steak A Aqua บริษัท Aqua Corporation จำกัดมหาชน ของคุณฉายบุญนาคเจ้าของเครือเนชั่น B คุณเบียร์ปิยเลิศใบหยก รองประธานกลุ่มโรงแรมใบหยก และ ซี อี โอ บริษัท บี เอ็น เอฟ Holding จำกัด บริษัท เอฟ เอ บี ได้รวบรวม แปด แบรนด์อาหารชื่อดังไว้ภายใต้ชายคาเดียวกัน ได้แก่ ซานตาเฟ่ ซานตาเฟ่อีซี่ เหม็งแซบนัว เซไคโนะยามะจัง ส้มตำเจ๊แดงสามย่าน ราเมงเดส อิโคชะราเมน และอุชิดายะราเมน ซานตาเฟ่ไม่ได้เปลี่ยนแค่โลโก้ ซานตาเฟ่แฮปปี้สเต็ก แต่เป็นการปรับภาพลักษณ์เดิมของแบรนด์ใหม่ทั้งหมด เพื่อสร้างประสบการณ์แบรนด์ที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของลูกค้าในทุกจุดสัมผัส โดยเน้นไปที่ สาม เรื่องสำคัญ หนึ่ง เมนูใหม่หลากหลาย แชร์ง่าย กินคนเดียวก็ได้ มาเป็นแก๊งก็อิ่ม สอง ดีไซน์ร้านสดใส ถ่ายรูปได้ทุกมุม เหมาะกับไลฟ์สไตล์ Gen Z สาม การสื่อสารขี้เล่น สนุกสนานเป็นกันเองมากกว่าเดิม
Santa Fe Steak เปิดขายแฟรนไชส์ให้นักลงทุนทั่วไป
สำหรับใครที่สนใจทำธุรกิจร้านสเต็ก ปัจจุบันซานตาเฟ่ยังเปิดโอกาสให้นักลงทุนเข้าร่วมธุรกิจแฟรนไชส์ โดยมีเงื่อนไขต้องมีสถานะเป็นนิติบุคคล มีความพร้อมด้านการลงทุน เงินทุนหมุนเวียนและบุคลากร มีความสนใจในแบรนด์อย่างชัดเจน รักงานบริการ เข้าร่วมอบรมในหลักสูตรที่บริษัทกำหนด และต้องผ่านการทดสอบของบริษัท มีความเข้าใจในการบริหารธุรกิจแฟรนไชส์ พร้อมทุ่มเททำงานเต็มที่ตามเงื่อนไขและมาตรฐานที่กำหนด มีความสนใจเปิดร้านอาหารมากกว่า หนึ่ง สาขาขึ้นไป งบลงทุนก่อสร้างร้าน อุปกรณ์ในร้าน และค่าสิทธิ์แฟรนไชส์รวมประมาณ สี่ ล้านถึง เจ็ด ล้านบาท เปรียบเทียบรายได้ สี่ ร้านสเต็กในห้าง บริษัท เค ที Restaurant จำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ล้านเก้าแสนบาท กำไร สามแสนสามหมื่นสองพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ล้านบาท ขาดทุน สามสิบหก ล้านหกแสนบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้ หนึ่งพันสิบเอ็ด ล้านบาท กำไร สี่ล้านหกแสนบาท บริษัท Eat แอม อาร์ Group จำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท กำไร สี่ล้านสองแสนบาท ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก รายได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท กำไร สี่ล้านหนึ่งแสนบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท กำไร สิบห้า ล้านบาท บริษัท เอ็ม เอฟ Cafe and Restaurant จำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ขาดทุน ห้าสิบเก้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท กำไร สิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้ สามพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เดอะสเต็กแอนด์มอร์ ยังไม่มีรายงานงบการเงิน
ความท้าทาย Santa Fe Happy Steak จากเสียงของลูกค้า แม้ Santa Fe นั้นจะมีความพยายามในการรีแบรนด์ครั้งใหญ่ ทั้งการเปลี่ยนโลโก้และเมนูใหม่ แต่เสียงสะท้อนจากลูกค้าในช่วงแรกกลับชี้ให้เห็นว่าคุณภาพโดยรวมนั้นลดลงแต่ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่ง ลูกค้ารู้สึกว่าราคาสูงขึ้น แต่สิ่งรับนั้นกลับน้อยลง ทั้งในแง่ของปริมาณอาหาร ไม่มีเครื่องดื่มในเซ็ตและโปรโมชั่นที่เคยมีนั้นหายไป สอง รสชาติและคุณภาพอาหารนั้นไม่สมกับราคา หลายคนรู้สึกว่ามันจืดไม่ถึงเครื่อง ซุปไม่ข้น ซอสไม่เข้ม และไม่มีการเติมรสเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เลือกด้วย สาม การบริการไม่สม่ำเสมอ บางสาขานั้นบริการดี แต่บางสาขานั้นกลับดูไม่ใส่ใจ ทั้งสีหน้าท่าทางพนักงานและการจัดเสิร์ฟที่ไม่ตรงปก สี่ ลูกค้าหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าราคานี้คุ้มจริงไหม บางรายถึงขั้นหันไปเลือกแบรนด์คู่แข่งอย่าง อี เอ็ม อาร์ หรือแม้แต่ Sizzler ที่ให้ความคุ้มค่ามากกว่า และหากวิเคราะห์จากมุมมองของยอดขายนะครับ ถึงแม้ Santa Fe Steak นั้นจะมียอดขายหลักพันล้านบาท แต่กำไรไม่ถึง ห้า ล้านบาท ในขณะที่ อี เอ็ม อาร์ นั้นเพิ่งแตะยอดขายหลักพันล้านบาทไปเป็นครั้งแรก สร้างกำไรสูงถึง สิบห้า ล้านบาท และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหาก Santa Fe Steak ยังคงเปิดร้านเดิมๆ ทำแบบเดิมๆ บอกเลยมีเหนื่อยแน่นอน ดังนั้น Santa Fe Steak จึงต้องขยับก่อนจะไม่มีโอกาสได้ปรับ โดยเลือกกลยุทธ์ที่จะรีแบรนด์มากกว่าสร้าง New Brand เนื่องจาก หนึ่ง มีจำนวนสาขาเดิมอยู่แล้วทำให้การต่อยอดง่ายกว่า เช่น ปรับเปลี่ยนโฉมทีเดียวได้ร้าน Santa Fe Happy Steak จำนวนถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สาขาในพริบตา แซงหน้าคู่แข่งอย่าง อี เอ็ม อาร์ ที่มี ยี่สิบสอง สาขาได้ทันที สอง ใช้เงินลงทุนน้อยกว่าการสร้างแบรนด์ใหม่ โดยเฉพาะการหาทำเล สรรหาบุคลากรอุปกรณ์ เครื่องครัวต่างๆ ทั้งหมดนั้นใช้ของเดิมที่มีอยู่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม สามารถ refresh ภาพลักษณ์เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ โดยเฉพาะวัยรุ่นและคนทำงาน สี่ กันคู่แข่งโดยเฉพาะ อี เอ็ม อาร์ ร้านสเต็กน้องใหม่ที่กำลังมาแรงได้ใจผู้บริโภคคนรุ่นใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ สมรภูมิสงครามร้านสเต็กในห้างนั้นเพิ่งเริ่ม อย่างไรก็ตามนะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นคู่กัดร้านสเต็กในห้างตอนนั้นคือคู่ของ Jeffers Steak กับ Santa Fe Steak โดยในภายหลังนั้น Jeffers Steak นั้นประสบภาวะขาดทุนอย่างหนัก หรือจะพูดว่า Santa Fe Steak นั้นแย่งชิงส่วนแบ่งมาได้ หลังจากนั้นในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้ง Santa Fe Steak และ Sizzler โดนน้องใหม่ Eat แอม อาร์ เข้าชิงส่วนแบ่งตลาดร้านสเต็กในห้าง ทั้งนี้นักวิเคราะห์ล้วนมองไปในทิศทางเดียวกันว่าทั้ง Santa Fe Steak และ Sizzler นั้นทำตัวเอง หมายความว่ามีการพัฒนาสินค้าและบริการน้อยมาก ซึ่งต่อให้ไม่มีการเข้ามาของ Eat แอม อาร์ ลูกค้าก็เริ่มถอยออกจาก สอง แบรนด์นั้น ดังนั้นอันเนื่องมาจากความไม่คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่าย ท้ายสุดนี้ต้องลองลุ้นกันนะครับว่ากลยุทธ์รีแบรนด์ของ Santa Fe Steak ที่เปลี่ยนโฉมร้านเดิมไปสู่ร้านใหม่ Santa Fe Happy Steak หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สาขาในพริบตา จะสร้าง Impact เปลี่ยน Perception ของลูกค้าได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่ ก็อยู่ที่การรับฟังเสียงของลูกค้านะครับ และนำมาพัฒนาปรับปรุงต่อยอด ทั้งในด้านของคุณภาพรสชาติและบริการได้ตรงใจลูกค้าแค่ไหน เพราะจริงๆแล้วการรีแบรนด์ไม่ได้วัดแค่ยอดขายระยะสั้น แต่คือความสามารถในการครองใจลูกค้าในระยะยาว หาก Santa Fe Happy Steak ทำได้จริง ถือเป็นการรีเซ็ตแบรนด์ที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่ได้ชิมสเต็กร้านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไปไหม คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพราะผมและทีมงานอ่านทุกเม้นต์เลยครับผม
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด